สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ วันนี้นะคะ ก็สับปะรดนะคะ ที่แม่ควานได้สั่งไปนะคะ สับปะรดพัทยานะคะแม่ๆ หนึ่งคันรถ นะคะ อันนี้ก็ได้มาส่งแล้วนะคะ วันนี้น้องช้างมาทั้งหมดนะคะ19เชือกนะคะ ที่อยู่หัวฝายนะคะ ที่ได้แบ่งกันนะคะ19เชือก ตอนนี้ก็ได้เอาสับปะรดลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลางแดดเลยนะคะวันนี้ ต่อใหญ่สวยนะคะ หนึ่งคันรถนี้นะคะ 13,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็ได้สลับปรับเปลี่ยนกันลงนะคะ แล้วก็ นับเป็นกอให้แต่ละเชือกนะคะ เท่าเท่ากันนะคะแม่ๆวันนี้มาทั้งหมด19เชือกนะคะ1น้องน้ำมนต์นะคะ2น้องส้ม3ยายบุญมี4ประกายแก้ว5แม่มูลนะคะ6พลายโพทองนะคะ7แม่ของพลายโพทองนะคะ8พลายสองเมือง9พลายโพทองพลายบัวทองนะคะ10ปุเป้11โมเบลนะคะ12พังดีวานะคะ13บุญเพิ่มนะคะ14ขันเงินน้อยนะคะ15แม่เพียว16เพราะโมแฮนะคะ17ดอกคูณนะคะ18สุนารีนะคะ19พลาย ทองคูณนะคะแม่ๆสับปะรดรสนี้นะคะ คะแนนได้มาจากที่ พ่อควานแม่ควานนะคะ ได้เต้นกันในวันนั้นนะคะ วันที่ แต่งชุดโกโกวานะคะ วันนั้นที่เราได้ ขายผลไม้นะคะ สมทบทุนค่าอาหารให้กับน้องช้างตกงานนะคะ วันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ หลังจากที่สั่งไปประมาณ1อาทิตย์นะคะ <laughs> พ่อควานแม่ควานอยากให้น้องช้างนะคะ ได้กินสับปะรดดีๆนะคะ เลยสั่งมานะคะ สวยเลยนะคะ สับปะรดพัทยาจะ ได้ช้าหน่อยนะคะแม่ๆเพราะว่าเขตแถว สุรินทร์นะคะ แถวสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ ต้องตามคิวนะคะ มีคิวนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ บางทีเราจะสั่งวันนี้เลยได้พรุ่งนี้หรือมื้อลืนนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องบอกล่วงหน้าเขาประมาณ 3-4 วันนะคะ ถึงจะได้คิวสับปะรดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ฝนก็ ตกบ่อยนะคะ ทางไปมาลำบากนะคะ แล้วก็แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ นับกอ ให้เท่าๆกันนะคะ ก็ต้องกราบขอขอบพระคุณแม่ๆนะคะ ที่ ป้อนผลไม้น้องช้างนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่สนับสนุนค่าอาหารให้กับเรานะคะ ในวันที่ เราไลฟ์ตลอดมานะคะ ทั้งหมดนี้19เชือกนะคะ ตอนนี้ยืนรอสับปะรดมาแบ่งกันนะคะ ตามคิวคนลงก็ลงนะคะ คนจัดรอก็จัดนะคะ ไปนะคะ เป็นการ จับฉลากนะคะ เอาสับปะรดนะคะ แม่ คนตาได้หมายเลขอะไรคะ หมายเลข5ได้กองใหญ่ไหม อันนี้ได้ หมายเลข6ค่ะแม่ควานพายโพทอง หมายเลข1กองใหญ่เลย สุนารี8 นะคะ นะคะเริ่มทะเลาะกันแล้วนะคะ ทะเลาะกันแล้วนะคะ เพราะความสายฮานะคะ ปูเป้ได้หมายเลขไหนคะ
แล้วอะไรจะได้เลย
ควันแหลมควันแหลมได้หมายเลขไหนควันแหลม
หมายเลข14ครับ
14นะคะ ตามหากองสับปะรดกันอยู่นะคะแม่ๆ คึกคืนกันใหญ่เลยค่ะ
มันมีอยู่3กองเหรอที่ไง2 3
ยายตลอดเลยยายเท่าไหร่
เบอร์2
เบอร์2ยายเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ ก็แบ่งกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะจับฉลากนะคะว่าเชือกไหนได้กองไหนนะคะแม่ๆได้เท่าๆกันแน่นอนนะคะ พลายโพทองได้กับแม่ด้วยนะคะได้กับแม่ ได้คนละกองนะคะแม่ขวัญลงชื่อให้ เราไปถามแม่มูลนะคะ ได้กองไหน แม่มูลได้กองไหนคะ
แม่มูลในเลข4ครับมันหมานครับ
มันมาเลข 4นะคะ
วันนี้จะมีสี่ครับแม่
แม่มูลนะคะ ได้เลขกองที่4นะคะ ยายแม่เพียวได้กองไหนคะ
กอง18ครับ
กองไหนคะ
18
18นะคะ
จ้ะ
ค่ะ ยายแม่เพียวได้กินสับปะรดอร่อยอร่อยเลยนะคะ มองหน้าหน่อยค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ หลังจากที่ได้กองไข่กองมันแล้วนะคะ ก็ไปพักก่อน หลังจากลงสับปะรดนะคะ แดดร้อนมาก คุณตานะคะ คุณตาของพังดอกคูณนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ พ่อควานแม่ควานพังดอกคูณไปทำนานะคะ เลยให้ตามาลงสับปะรดนะคะแม่แม่ เพราะว่าน้องช้าง19เชือกนะคะ ก็เลยต้องแบ่ง ได้กินหลายวันอยู่นะคะแม่แม่ ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อควานแม่ควานได้หลายวันอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าทำนาด้วยนะคะพ่อควานแม่ควานหลายท่านก็ต้องไปทำนานะคะ เป็นช่วงฤดูทำนานะคะ